ดิฉันพอลลี่ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Sep Khao Kon Trade รายการที่จะเสิร์ฟข้อมูลสำคัญและข่าวสารล่าสุด เพื่อให้คุณมีข้อมูลที่ครบถ้วนและพร้อมที่สุดก่อนตัดสินใจเทรดในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจดัชนีตลาด หรือข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญเราคัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเชิญ Sep Khao Kon Trade ได้เลยค่ะ
เรื่องราวของบริษัทที่โตระเบิด แต่ยังขาดทุนอยู่ นี่แหละครับคือ PROCEPT BioRobotics หรือ PRCT วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมสถานการณ์ของบริษัทนี้ถึงน่าจับตามองเป็นพิเศษ คือเขาทำอะไร หลักๆ เลยก็คือพัฒนาแล้วก็ขายหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดครับ ลองนึกภาพตามนะ เทคโนโลยีสุดล้ำที่ทำให้การผ่าตัดแม่นยำขึ้น ปลอดภัยขึ้น นี่คือสนามที่ PRCT กระโดดเข้ามาเล่นด้วย แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ โหดมาก ในปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้ของบริษัทโตขึ้นมาตั้งเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นการเติบโตที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆสำหรับวงการนี้ แต่ก็นั่นแหละครับคำถามตัวโตๆเลยคือ โตขนาดนี้ทำไมเงินยังไม่เข้ากระเป๋าทำไมยังขาดทุนอยู่ นี่คือปมที่เราจะมาคลี่กันวันนี้เลยครับ เป็นเคสคลาสสิกของหุ้นดาวรุ่งที่นักลงทุนต้องดูให้ดี โอเค งั้นเรามาดำดิ่งไปดูเรื่องเงินเงินทองทองกันดีกว่าครับว่า เรื่องราวของการเติบโตที่สวนทางกับกำไรเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ ๆ ดูภาพนี้ภาพเดียว get เลยครับ แท่งหนึ่งเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลย นั่นคือรายได้ที่โตแบบมหาศาล แต่อีกแท่งหนึ่งกลับดิ่งลงไปติดลบ นั่นคือกำไรสุทธิ มันบอกเราว่ายิ่งขายได้เยอะ ก็ยิ่งมีค่าใช้จ่ายเยอะตามไปด้วย ส่วนใหญ่ก็หมดไปกับการวิจัยพัฒนาแล้วก็ขยายตลาดนี่แหละครับ แต่มันก็เริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย สัญญาณดีๆ มาเพียบเลย รายได้ก็ยังโตต่อเนื่องตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญกว่าคืออัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นด้วย แปลว่าเขาเริ่มคุมค่าใช้จ่ายได้เก่งขึ้น แล้วที่สบายใจได้หน่อยคือกระแสเงินสดในมือเนี่ยยังอยู่ได้อีกเกิน สาม ปีเลย แน่นอนครับ โตเร็วขนาดนี้มันก็ต้องมีความเสี่ยงเป็นธรรมดา ทีนี้มาดูกันใกล้ ๆ ดีกว่าว่ามีความท้าทายอะไรที่รออยู่บ้าง หลักๆ เลยก็มี ห้า เรื่องที่ต้องจับตาครับ เรื่องแรกคือการขาดทุนที่ยังต่อเนื่องอยู่ สอง คือหนี้สินที่มีอยู่ก้อนหนึ่ง สาม คือราคาหุ้นที่ค่อนข้างจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา สี่ คือการแข่งขันในตลาดที่บอกเลยว่าดุเดือดมาก และสุดท้ายคือความไม่แน่นอน ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนทีมผู้บริหาร แต่ละข้อนี่ต้องพิจารณาดีๆ เลย อ่าพูดถึงการแข่งขัน เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลย ในสมรภูมิหุ่นยนต์ผ่าตัดเนี่ย PRCT ต้องเจอกับใครบ้าง ให้ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ เหมือนเป็นมวยรองที่เชี่ยวชาญหมัดเด็ดอยู่หมัดเดียว แต่ต้องขึ้นไปชกกับแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทที่มีอาวุธรอบตัว นี่แหละครับ ภาพของการแข่งขันในวงการนี้เลย ตารางนี้จะเห็นชัดเลยครับ พวกเจ้าตลาดอย่าง Intuitive หรือ Medtronic เนี่ยเขาทำหุ่นยนต์ที่ใช้ได้สารพัดอย่าง แต่ PRCT เลือกอีกทางหนึ่งเลย คือเป็นผู้เชี่ยวชาญสุดๆ ไปเลยด้านเดียว เน้นเทคโนโลยี Water Jet สำหรับผ่าตัดต่อมลูกหมากโดยเฉพาะ นี่แหละครับคือจุดขาย จุดที่ทำให้เขาต่าง คำถามคือ แล้วเขาจะสู้ยังไง กลยุทธ์ในอนาคตของ PRCT ที่จะพาบริษัทไปสู่กำไรเนี่ยคืออะไร แผนของเขาชัดเจนมากครับ มี สาม แกนหลักๆ เลยนะ หนึ่ง. ขยายตลาดไปทั่วโลก สอง. ปล่อยเทคโนโลยีใหม่ออกมาเรื่อยๆ และ สาม. อันนี้น่าสนใจมาก คือการสร้างรายได้ที่มาแบบต่อเนื่อง จากการขายพวกอุปกรณ์สิ้นเปลือง พอเจาะลึกลงไปอีก จะเห็นว่าเขาลุยเต็มที่จริง ๆ นะ มีทั้งแพลตฟอร์มใหม่ HYDROS ที่เอา เอ ไอ มาช่วย มีการขยายตลาดไปที่อังกฤษกับญี่ปุ่น แล้วดูตรงนี้สิครับ ยอดขายของที่ใช้แล้วหมดไปเนี่ยโตขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่มันเหมือนเครื่องพิมพ์เงินในระยะยาวเลยนะ ภาพนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าโอกาสมันใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้ตลาดหลักอาจจะอยู่ที่อเมริกาเหนือก็จริง แต่ดูสิครับ โซนเอเชียแปซิฟิกเนี่ยกำลังจะเป็นตลาดที่โตเร็วที่สุด กลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่สำคัญมาก ๆ ที่ PRCT พลาดไม่ได้เลย แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะ นักวิเคราะห์เขามองว่ารายได้เนี่ยจะยังโตขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวเลขขาดทุนต่อหุ้น มันจะค่อยๆ ลดลง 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 ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ เลยว่า บริษัทกำลังเดินถูกทางแล้วกำลังเข้าใกล้คำว่ากำไรมากขึ้นทุกที ความเชื่อมั่นที่ว่าเนี่ยมันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขเลยครับ นักวิเคราะห์ให้ราคาเป้าหมายในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าไว้ที่ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบห้า เหรียญ ซึ่งก็สูงกว่าราคาตอนนี้อยู่พอสมควรเลย มันบอกเราว่าถึงแม้ตอนนี้จะยังขาดทุนนะ แต่ในสายตาผู้เชี่ยวชาญเนี่ย อนาคตของบริษัทนี้ยังไปได้อีกไกล และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ว่าการเติบโตที่มันระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้สุดท้ายแล้ว มันจะกลายเป็นกำไรได้จริง ๆ ทันเวลาหรือเปล่า